สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีวิธีเทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับ วาล์วน้ำเรานะครับ ถ้าหักนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ต่อนะครับ โดยไม่ต้องไปตัดต่อเปลี่ยนใหม่ซื้อใหม่นะครับสำหรับ วาล์วน้ำเรานะครับ ก็ทีแรกนะครับเขาก็หักข้างนึงนะครับ แต่ว่าผมว่าเห็นว่าเหลืออีกข้างนึงก็ใช้ได้ครับก็ใช้ คีมหรือคีมบล็อกนะครับ จับแล้วก็บิดนะครับ แต่ว่า คือ ไม่ balance กันนะครับ บิดไปเขาก็ ใหม่ๆก็ใช้ได้อยู่ครับ พอใช้ไปสักพักนะครับ เขาก็หักนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีดีๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็จะใช้นี่ครับเป็นข้อต่อ3ทางนะครับ ขนาด2หุ่นนะครับ แล้วเราก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็ ใช้กระดาษทรายขัด รอบๆบริเวณที่เขาหักออกนะครับ เพื่อ ให้เขา มีผิวที่เรียบนะครับ จะทำให้กาวเราเกาะยึดได้ดีนะครับ เราก็ขัด ใช้กระดาษทรายนะครับ หลังจากเราใช้กระดาษทรายขัดเสร็จนะครับ แล้วก็ หาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วเราก็จะ ทากาวกันเลยนะครับ เราก็จะทากาวกันเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆกลัวเขาไม่อยู่นะครับ แต่ผมว่า อยู่นะครับ เพราะว่าใช้กาว ที่ มาตรฐานนะครับ ถ้ากลัวเขา หมุนแล้วรูดนะครับ ก็สามารถ เอาสกรูนะครับ เจาะ เวลาเราสวมไปสกรูเจาะเลยนะครับ เพื่อกันเขา เวลาเราบิดนะครับ จะรูดนะครับ ครับผมก็ จะใส่เลยนะครับ เราก็จะปล่อยไว้เขาแห้งนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทากาวทิ้งไว้อันนี้ผมทิ้งไว้ ข้ามคืนเลยนะครับ ก็จะติดแบบสนิทแบบนี้นะครับ ก็ จะหมุน แบบนี้นะครับ จะเปิดได้นะครับ นี่นะครับก็ เป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินนะครับ คือไม่ต้องทิ้งนะครับ ไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องไปขุดไปต่อให้ลำบากนะครับ เราก็แค่ใช้ ข้อต่อ3ทางนะครับ เอามาสวมใส่แล้วก็ทากาวนะครับ แค่นี้เราก็ได้วาล์วน้ำที่
โอ้นี่มันเปิด
ใหม่ นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
นี่มันเปิด